มุก มุก นั่นไงเอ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 
มาเลย สวัสดีค่ะ รีวิวของลงใหม่ของหายากของตามหานะคะพี่
ตามหาก็จัดมาให้แล้วนะ
หาไม่ได้แล้วพี่ของขาดตลาด กางเกงขาจั้มล้วนนะคะถามกันเยอะมากคุณพี่
ซื้อด้วยนะพี่
ใหม่แล้ว
ใหม่ดิสีเข้มเลยเนาะ ดีมากเลยลูกค้า
ก็คนนั้นนะถามอยู่อ่ะแต่ว่าเรายังไม่มีรีวิวอ่ะเขาอยาก
เท่าไหร่นะ
7,500หักเงินเดือนปะล่ะ หารกันไป 4-5 คน
ไม่ถนัดใส่แบบ ไม่ถนัดใส่
อุ้ยไม่กริบ
ลูกค้า
ไม่กริบ
งานขาจ้ำนะครับ
มาแล้วพี่จ๋า
อ้าวเห็นไหม
กางเกงขาจำที่ทุกคนอยากได้อุ้ยแล้วเป็นเอวเป็นเชือกด้วย ลูกค้าอ๋อมีเชือกบนกระดุม
ก็คือก่อนหน้านี้ที่ถามกันน่ะนี่ก็ไปควานหามาให้เลยนะ
ดำน้ำปะการังมาคุณพี่
จ๋า นี่สาหร่ายยังติดหัวอยู่เลยพี่ไม่เชื่อดูดิ
ใช่ สาหร่ายติดหัว
สไลด์สีอะไรวะ
นี่สาหร่ายติดหัวอยู่เลย
เฮ้ยดูดิแล้วเป็นกระเป๋าข้างอ่ะ เอาหุ่นผู้ชายมาหน่อย เอาเฮียออกมาหน่อย
เอาเจ้าของร้านมาหน่อยดิยืนเก๊กอยู่นะ ยืนทุกวันเลย
เฮียมาหน่อย ไซส์ประมาณไหนคุณพี่30 ถึง 38บวกลบ แล้วเป็นเอว
ไหนดี
ไอเอวเป็นเชือกคือมันได้หลายไซส์ไง
มันปรับไซส์ได้ไงพี่ถ้าตัวไหนเป็นเชือกอะ
เห็นปะ ใส่แล้วแบบเท่มากแม่อย่างเงี้ยทุกคน
กว่าจะหามาได้นะกว่าจะดำน้ำมาได้นะพี่นะ
สาหร่ายยังติดหัวอยู่เลยนะทุกคน
รีบซื้อเลย
H&M ส่งฟรีรีวิวนะจ๊ะแต่จริงๆก็ไม่อยากส่งฟรีเลยนะลูกค้าแต่ไม่ได้นะคะเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ลูกค้าเอ้ย
ใหม่จนเงาอ่ะ
ใหม่จนเงาเหลือพี่เจน
เกรดอะไรเกรดอะไร
A จ้ะ A 7,900หรือ 7,500พอ
อะไรวะ
ช่วยๆกันไม่เป็นไรลูกค้า
อุ้ยขายไปเดี๋ยวลูกค้ารออยู่นะเนี่ยในแชทเนี่ย
ขายถูกๆนะ 7,500พอลูกค้า
อุ้ยสวยว่ะ
งานดีมากเลยใหม่มากเลยอะ สวัสดีจ้าพี่จ้าเอ้าใครมาปรับกล้องฉันเอียงไปฝั่งนี้วะ
ใหม่นะลูกค้าใหม่นะคะงานใหม่นะ
ผ้าใหม่อ่ะพี่ผ้าดีเลย
ผ้าหนานะไม่ใช่บางเฉียบนะคะ ไม่ใช่บางเฉียบนะ American Eagle ตัวนี้
ผ้าดีผ้าสะอาด อุ้ยลูกค้า
น่ารักว่ะ
งานดีอ่ะ มีทั้งเชือกมีทั้งกระดุมนะคะ วันนี้รีวิวแต่งานใหม่ให้เลยใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลย
จะเป็นขาจ้ำ
CK จ้า
แผ่นกล้องเนี่ย
อุ้ยน่ารักอ่ะเดี๋ยวฉันแผ่นกล้องให้ดู
ผู้หญิงก็ใส่ได้นะพี่
ถ้าผู้หญิงใส่ก็จะแบบเท่ๆอย่างนี้เลยพี่จ๋าอ่ะเอาคัดตัวสวยๆให้อาเฮียเขาใส่ตัวหนึ่งสิ
ตัวนี้อะไรรู้ป่ะ H&M
โอ้โห ลูกค้ามันเป็นแบบ บอยอะไรใส่ได้แล้วมันกระเป๋าข้างด้วยดูดิ งามมากจริงพี่ของจริงสวยนะคะเธอดูตัวสวยๆให้เฮียเขาใส่ตัวหนึ่งดิ ที่พี่เจนถือก็สวยนะ
ดูดิเก๋ว่า
อุ้ยใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยพี่ไอ้นี่ใส่ได้ปะ สีอย่างนี้ก็สวย ส่วนใหญ่เป็นสีครีมสีมินิมอลเยอะนะ
คุมโทนคุมโทน
สีคุมโทนอะ
เหลืองไว้ สีเหลืองไม่ค่อยได้เลย
เนี่ยน้ำตาลออกมาด้วยเดี๋ยวสลับกันใส่ นี่อย่างเท่เลยคุณพี่ ใครจะรับได้เลยนะจ๊ะ
มีกี่ลูกวะเนี่ย
มีกี่ลูกอะไร American Eagle อีกแล้ว ฮะ
8เหรอ
8อุ้ย
โอ้
น้อยจังวะ สาลายติดหัวมาได้แค่8ลูกเองเหรอ
<laughs> ได้แค่นี้
American Eagle อีกแล้วจ้า
อุ้ยลูกค้ามันใหม่มากเลย
อุ้ย เอาไปปั่นเครื่องนิดเดียวคุณพี่อุ้ย ก็ว่าล่ะทำไมถึงตามหา งานมันเลิศขนาดเนี้ย
คือคนหาเยอะมากนะคือลูกค้ามาหาเยอะมาก
โอ้โหสวย
โอ้โหโคตรหล่อเลย เอามาวางข้างนอกเลย เดี๋ยวนี่วางนี้เลย เดี๋ยวแผ่นกล้องให้ดู เดี๋ยวเราสลับกับตัวนั้นใส่
ปูม่า
พูม่าอุ้ยอย่างเท่เลยอะพูม่าตัวเนี้ย อุ้ยโคตรเท่เลย มึงดูพูม่าตัวนี้โคตรสวยเลย พี่จ๋าเดี๋ยวจะให้ดูนะคะสวัสดีทุกคนเลยพี่ดูดิ โคตรเท่เลยอ่ะ ขาจำ แล้วผ้าค่อนข้างสะอาดค่อนข้างใหม่เลยพี่ดู หันหน้าสิเธอ
ขอให้ดู180 องศา
อ๋อ 180 องศาโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่ให้ดู สีน้ำตาลเข้มเมื่อกี้ไปไหนอะสีน้ำตาลเข้มมันก็สวยนะ อุ้ยลายพราง
มันใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยแหละ
อุ้ยลายพรางก็สวยอะไรหลายๆสีให้ลูกค้าดูเลยเผื่อ ใครชอบจะได้เอฟ
ใครหาอยู่หายากมากนะลูกค้า คิดว่าต้นทุนน่าจะไม่
ไม่สูงเท่าไหร่นะเพราะว่างานรุ่นเนี่ยค่อนข้างแพงนะพี่
ดูดิ งานสวย
อุ้ยอเมริกันอะไรเยอะจังเลย
อเมริกันเนี่ยสวย
ผ้าดีมากเลยอะอเมริกันอะ
ตัวนี้ดีเท่มากเลย
ลูกค้า ได้ประมาณกี่ตัวมันเขียนกี่ตัว45 โลพี่เดี๋ยวแค่นับให้อีกทีแต่บอกเลยงานเลิศมาก งานเลิศ
เกินร้อยตัว
งานเลิศงานเด่นงานเก๋ พี่ซื้อไปนะบอกเลยไม่เสียดายเงินแน่นอนอุ้ยตัวนี้ก็สวยดูดิ พี่ดูดิอย่างเท่มีกระเป๋าข้างด้วยติดใจทุกคนแน่นอน รับรีวิวได้เลยจ้ะคุณพี่
รับสายลาล่ามูฟให้หน่อย
อ่ะหมุนดิหมิว อ่ะพี่ดูดิ
H&M
พี่ดูอ้าวโคตรเท่ โอ้โหย มีแฟนนี่ซื้อให้ใส่กระสอบหนึ่งแล้ว
เฮ้ยยะ
H&M เอาตัวทหารใส่ทหาร ซื้อให้แฟนใส่สักกระสอบหนึ่ง
ด่วนเลยนะจำนวนมีจำกัดแค่8ใช่ป่ะ
คุณพี่วิไรวันกราบขอบพระคุณมากเลยนะคะแค่บอกเลยพี่ ใครซื้อไปสะกดคำว่าขาดทุนไม่เป็นแน่นอนพี่งานสภาพนี้นะคะ ไม่ขาดทุนเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยมาก ดูแล้วผ้าใหม่เยอะ 80% ผ้าค่อนข้างใหม่ ไอหมิวมันไปทำงานก่อสร้างมาเปล่าวะเนี่ย ถามเราสีที่ไหนมาเปื้อนวะ
ฮะ เอาเหรอ เอาแล้วเขาบอกไม่ พอรับสายแล้วแบบประมาณ20 นาทีถึง อะไรวะ
บอกเขาถอยรถมาเลย เขาหลับอยู่เปล่าวะเมื่อกี้
คันนั้นน่ะเหรอ นานแล้วนั่นน่ะ
เออดิ
ดู
แต่ไหลฝั่งโน้นอุ้ยลูกค้า
ลูกค้าเก๋
คุณพี่โคตรเท่เลยอ่ะ 7,500จ้ะพี่7,500ดูดิโคตรเท่เลย ทหารอย่างเท่ลูกค้าขาจ้ำอะไรไปช่วยก็ได้แบบพี่เมฆปวดหลัง เดี๋ยวให้พี่เมฆใส่หุ่น ไม่ ใส่อันนั้นก็เมื่อกี้ใส่สีอะไรใส่ไปครบยัง อย่างเท่ยืนยันค่ะของเขาดีจริงขายดีขายง่ายกำไรงามกราบขอบพระคุณมากคุณพี่ อันนี้แหละคือแรงขับเคลื่อนของเรานะคะเวลาคุณพี่ชมมา ไม่ได้หวังอะไรจากลูกค้านะคะหวังดีค่ะ
American Eagle
อุ้ยสีแบบ สีดีมากอ่ะพี่
โอ้รีวาย
เอามีรีวายด้วยขาจ๋า อุ้ย ใส่ก็ได้เท่ดีโอเคใส่ได้ป่ะไม่รู้
โอ้ตอนนี้ก็รีวายนะคะ
รีวาย2ตัวเลย 7,500คุณพี่ราคาท้องตลาดตั้งแต่ก่อนเขาปรับราคากันอีกนะคะตอนนี้คิดว่า 7,900 หรือ 8,000 บวกขึ้นไปแล้วนะคะสำหรับงานนี้เพราะว่าหาของไม่ได้นะคะ ไปงมในทะเลมาพี่
ใครจะเอารีบเลย
ดูดิอย่างเท่อะบางตัวมีกระเป๋าข้างอ่ะคือพี่ทำราคาได้นะไอตัวไหนที่มีกระเป๋าข้างอ่ะ
ตัวนี้ก็รีวายเนี่ย
รีวายอีกแล้วมีผ้ายีนด้วยนะคะนิดหน่อย โอ้ดูดิน่ารักจังเลย
เสร็จแล้วเหรอ
ไม่เร็วจัง
ทั้งหมด11เนาะ
อ๋อมันยกแป๊บเดียวไง อย่างเท่เลยคุณพี่
ซูโยก
ซูยอกเสื้อยืดชายป้ายส้ม20 ลูกเหมือนกันใช่ป่ะ
เสื้อยืดแขนสั้นหรือแขนยาว
นี่ไงเนี่ย20 ลูก วันนี้เดี๋ยวรีวิวงานใหม่ๆให้เลยคุณพี่ ไซส์รุ่นนี้ประมาณ 30-38 บวกลบนะคะบวกก็อาจจะมากกว่า38แบบ40อะไรอย่างเงี้ยลบก็คืออาจจะ28 29นะคะ แต่บอกเลยงานขายได้พี่งานเมกาใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงผู้หญิงใส่ก็จะออกแนวเท่ๆไปเลยนะคะ
ขาจำนะเนี่ย
พี่ดูดิ ขาจั้มล้วนนะคะ ขาจั้มล้วนทั้งกระสอบนะคุณพี่งานหายากงาน rare item นะคะ
งานที่มันไม่ค่อยมีมาบ่อยๆอ่ะพี่
เขาเรียกงานตามหาอะไรอย่างเงี้ยนะ
นานๆมาทีอ่ะพี่จ๋า
เนี่ยพี่ดูดิ สูยอกอีกแล้ว
ถ้าพี่ไม่ซื้อวันนี้ไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่นะ
ใช่ ขาจั้มเนี่ยลูกค้าบางตัวมีกระเป๋าข้างมันจะออกแนวแบบเป็นคาโก้นะคะ
ผมสวย
โคตรสวยเลยอะอย่างเท่เลยตอนนั้นอะ ใครสนใจแคปหน้าจอเลย4 8 ลูก
อีกแล้ว
8ใช่ไหม8ลูกเท่านั้นนะคุณพี่ 7,500 บาทจ้า45 กิโลนะคะเดี๋ยวนับจำนวนตัวให้ อย่างเท่อย่างเท่เลย อย่างเท่เลยคุณพี่ ใครสนใจแคปหน้าจอมาเลยนะจ๊ะ